สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนทาง YouTube หลักกาพี่ FC ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ เมื่อนี้มาเอาใจพ่อแม่พี่น้องค่ะร่วมนะคะรถเก๋งโตโยต้านะคะแบรนด์ดังๆเลยนะคะ มีตั้งแต่เครื่อง1,500ถึง 2,000นะคะโฉมปี 18 ทั้งหมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ สนใจหยุดคลิปกันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องหยุดแล้วก็มาเมืองคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิได้ตัดสินใจกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่ๆอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกค่าลมเก่าร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะอยู่จังหวัดกทมค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรีค่ะ 90 วันนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะไปผ่อนอีกที่เลย ปี 67 ค่ะ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องไปมึงรายละเอียดเลยนะคะ เป็นเจ้าโตโยต้านะคะวีออส 1.5 อีนะคะโฉมปี 18 มาในราคาเพียง 379,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยนะคะลูกค้าด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยไฟบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้าในส่วนนะคะ มีไฟตัดหมอกพร้อมนะคะสองคู่หน้านะคะ ระบบไฟสามารถใช้งานได้ปกติสองลมบ่แตกบ่หักค่ะ กระจังหน้าสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องรถทุกคันนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ สีสวยนะคะ เจ้าตัวนี้สีขาวพ่อแม่พี่น้อง สี super white บ่แม่นโอ้ยเบาบ่ขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเมืองในส่วนของล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆค่ะแม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆได้เป็นแม็กขอบ15ค่ะยางปี 21 นะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก กระจกทุกบานนะคะเดิมๆนะคะ สวยเดิมนะคะ สเปคโรงงานรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเขามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ พี่ๆบ่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะเกียร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆการเดินได้ตะเข็บต่างๆนะคะบ่มีขาดรถบ่ช้ำนะคะ รับประกันนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมค่ะ มาเมืองในส่วนของแผงประตูนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ มันก็แคบแน่เนาะ นี่สีสวยแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแคนสิเปิดให้เมืองนะคะ ด้านหลังค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะพ่อแม่พี่น้องเพดานนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะลูกค้าสภาพสวยเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากได้เก๋งผ่อนสบายนะคะ จัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะสองจุดนะคะพ่อแม่พี่น้องเวลาถอยเนาะจะมีแจ้งเตือนเฮานะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้า นี่ด้านหลังนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยค่ะ นี่มากมายไปตะลงตลาดนะคะพ่อแม่พี่น้องไปซื้อของใส่ของได้เลยนะคะ ในส่วนนี้อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างครบค่ะมาจากป้ายแดงแบบไรนะคะ ทางบริษัทนะคะ หรือว่าทางร้านสนุกคานะคะ ให้ลูกค้าไปแบบนั้นเลยค่ะรถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะโครงสร้างทุกอย่างนะคะลูกค้าเดิมๆค่ะ นี่สวยๆนะคะ ไปปิดบัตรนี้ นี่นะคะ สีขาวนะคะ ลูกค้าสีสวยเลย พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้ว สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าสวยนะคะ นี่มี3คันให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเจ้า Toyota โคราติดนะคะ ลูกค้าเครื่อง 1.6G นะคะ ต่อมานี่ค่ะ ผู้ใดนะคะสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ ทุกคันสวยแท้แน่นอน เจ้าโตโยต้าโคลานติดนะคะ มาในราคาเพียง 429,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์นะคะลูกค้าสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากออกรถนะคะ ภายในปีนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน มีนะคะรับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ทางร้านนะคะ 30 วันค่ะ แถมฟรีให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีปัญหากลับมาซ่อมได้ค่ะ นี่สภาพสวยๆเลย สีบรอนซ์เงินนะคะลูกค้าสียอดนิยม สีรักษาง่าย เจ้าตัวนี้ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะลูกค้าดอกยางนะคะ เน้นๆหนาๆค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะยางปี 22 ค่ะ สภาพสวยเลยพ่อแม่พี่น้องโตโยต้าโคลานติดสวยจัดนะคะ เป็นรถที่ขายดีนะคะ แคทบอกเลยนะคะ ขายดี และที่สำคัญเนอะได้เป็นเครื่อง 1.6 พร้อมนะคะ ภายในเป็นสีเบจนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้พ่อแม่พี่น้อง เบาะสวยๆนะคะ ตึงๆเน้นๆหนาๆได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะบ่มีฉ่ำเลยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นนะคะ130,000กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox หรือว่าทัก นะคะ แชททักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ รับชมคลิปแล้วอยากมาเมืองรถจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่านะคะ รถสวยนะคะ ภายในสวยทุกอย่างนะคะ เมื่อลูกค้ารับรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเจ้า โตโยต้าโครานติดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์สำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ค่ะ มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะ สวยเดิมค่ะ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างครบๆค่ะป้ายแดงมาแบบไหนนะคะ ให้ไปแบบนั้นเลย รอยซีลต่างๆนะคะ เดิมๆเนียนๆนะคะ นี่ พี่ๆนะคะบ่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตก็สามารถออกรถได้ค่ะ มีภาระนะคะ ในระบบหลายเนาะบ่ต้องห่วงค่ะ โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะพ่อแม่พี่น้องออกรถนะทางสนุกคานะคะ ออกง่ายนะคะ อนุมัติไวนะคะสำหรับพี่ๆเครดิตดีนะคะ อนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องใหญ่แน่เนาะเป็นเจ้าโตโยต้านะคะโตโยต้าแคมรี่ 2.0G นะคะ มาในราคาเพียง 679,000 บาทนะคะ สไตล์สวยนะคะหรูหรานะคะ ผู้บริหารเลย ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวย พร้อมไฟตัดหมอกนะ สภาพสวยๆสีดำนะคะ ลูกค้าพี่ๆท่านใดนะสนใจหรือว่ามองหาเจ้าโตโยต้าโคราเพันมาโตโยต้าแคมรี่นะคะมือนี้จัดเลยค่ะ สภาพสวย สีดำหน้าสีฉ่ำๆเลยค่ะ ไฟกับบ่แตกรับประกันนะคะลูกค้าโครงสร้างระบบไฟ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติ มาเมืองในส่วนแม็กพ่อแม่พี่น้องแม็กสีสวยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แม็กบ่แตกบ่หักนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะลูกค้าได้เป็นอย่างปี 22 นะคะ เจ้าตัวนี้สวย ไฟเลี้ยวพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ สวยจัดนะกระจกทุกบานนะคะเดิมๆจากโรงงาน สีดำสีฉ่ำๆเลยสีบ่เพี้ยนนะคะบ่มีกับสีบ่มีนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมามึงภายในค่ะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าสภาพสวยเบาะตึงๆ แน่นๆหนาๆนี่นะคะ สะอาดสะอาดเลยรถบ่ช้ำนะคะ ลูกค้าได้เป็นแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สำคัญนะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลยค่ะ แบบไร้สายนะคะ นี่ เจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่แสนกว่าเท่านั้นนะ120,000กว่ากิโลเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง ปี 18 ไมล์แสนกว่าถือว่าหน่อยจัดนะคะลูกค้ามีแต่ไมล์หน่อยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฟ้าวจัดค่ะ ในราคาย่อมเยานะซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ซื้อสดมีเอกสารนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะเล่มบ่ชำรุดสูญหาย พี่ๆท่านใดนะคะสงสัยว่าทำอาชีพนี้ออกรถได้บอสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะพ่อแม่พี่น้องขออย่างเดียวมีรายได้เอกสารนะคะ ที่ชัดเจนนะคะค้าขายก็สามารถออกรถได้เด้อจ้า นี่อุปกรณ์พ่อแม่พี่น้องครบๆค่ะ นี่เลยจ้ะสภาพสวยๆนะคะ นี่นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะฝากติดต่อมาเลยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าโตโยต้าแคมรี่สวยจัดนะเครื่อง 2,000พ่อแม่พี่น้อง สีดำนะคะ พี่ๆท่านใดตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์นะมาร์เก็ตติ้งและไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะบ่เป็นหยังค่ะบ่มีปัญหาบ่แม่นปัญหานะคะ มีรถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะสำหรับพี่ๆนะคะเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดบ่มีเครดิตก็สามารถออกได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกรถกับเซลแคทออกง่ายๆง่ายๆนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทบอกผิดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆและก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เซลแคทและก็พี่ๆทีมงานสนุกคาร์นำเด้อจ้า ซื้อรถมื้อนี้ค่ะฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะสำหรับมื้อนี้เซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า